ลอยกระทงเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมฮะนอกจากนี้แหละก็ยังมีงานบุญมาให้ได้ดูกันด้วยนะฮะภาคเหนือครับท่านผู้ชมฮะอย่างกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยเขาก็ไปจัดงานครับท่านผู้ชมนี่เดี๋ยวพาไปดูไปจัดงานที่นี่ครับพระธาตุหาิพนชัยที่ลำพูนอิมบุญอารามวัดชมโคมไฟแสนดวงก็ถือว่าเป็นหนึ่งในเทศกาลที่ทางกรมส่งเสริมวัฒนธรรมนะฮะ ยกระดับสู่นานาชาติเชิญชวนให้นักท่องเที่ยวทั่วโลกเนี่ยมาเที่ยวบ้านเรานะครับในงานก็มีขบวนแห่โคมยี่ปเปงขบวนแห่โคมล้านนาโคมนานาชาติจีนเกาหลีญี่ปุ่นนะครับมีพิธีถวายโคมแสนดวงเทศกาลโคมแสนดวงที่เมืองลำพูนนะฮะก็จัดตั้งแต่4ตุลาคมถึง27พฤศจิกายนที่บริเวณวัดพระธาตุหิทุนชัยวรวรมหาวิหารนะครับปีนี้ไม่ได้ไปไม่เป็นไรเขาจะจัดทุกปี ช่วงปลายปีแบบนี้นะครับท่านผู้ชมฮะเออไปแอลเนื้อบรรยากาศดีอิ่มบุญสุขใจฟังเสียงของท่านประลักกระทรวงวัฒนธรรมพูดถึงงานนี้กันหน่อยครับ ปรเร์เพณีหรือเฟสติวัลอย่างที่ทราบนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งภารกิจอันหนึ่งที่รัฐบาลเองพยายามขับเคลื่อนเพื่อสร้างเศรษฐกิจชุมชนอย่างยั่งยืนนะคะโดยในปีนี้ค่ะทางจังหวัดลำพูนเองก็ได้มีการจัดกิจกรรมที่ยิ่งใหญ่แล้วก็ไม่ใช่เฉพาะเป็นการจัดโคมในประเทศไทยเท่านั้นจะเป็นโคมนานาชาติด,ด้วยซึ่งได้มีการจัดประกวดก็จะเห็นว่าในปีนี้คึกคักกว่าทุกปีที่ผ่านมานะคะนักท่องเที่ยวก็มาเที่ยวชมกันแล้วก็โคมไม่ใช่เพียงแค่แสนดวงนะคะในปีนี้แสนกระดวงแล้วค่ะนะคะ,นะคะก็ถือว่าเป็นนควววามมมรร่่ือใจกันนะ ทั้งคนในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนหรือภาคประชาชนที่ได้ลุกขึ้นมาช่วยกันทําบ้านให้เป็นแหล่งรักเลงท่อง,งเที่ยวต้อนรับนักท่องเที่ยวต่อไปนะคะค่ะ